สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ EP 53 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ @304bibew ตามนี้เลยนะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วนโทรเข้ามาได้ 0834374753 นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code ตามนี้ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็สแกนเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆจะได้ชมพระก่อนใครเลยนะ มาวันนี้ราคาเริ่มต้นที่ องค์ละ 500 บาทรวมส่งนะคะ เริ่มต้นนะ 500 บาทรวมส่ง จะมีสวยๆช่วงท้ายคลิปนะคะ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากสมเด็จนะคะ สมเด็จเป็นแบบนี้นะคะ สมเด็จจะรัดลวดนะคะ เป็นแบบนี้นะนะคะ เก่าๆเลยนะคะนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมรายละเอียดชัดเจนเลยนะคะ ความเก่านะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะดูลวด เป็นแบบนี้นะคะ สนิมฝังเข้าไปในเนื้อเลยนะคะนี่นะคะ ความเก่าขอบข้างค่ะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมาหลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบรูปหล่อหลวงพ่อทบจะเป็นแบบนี้นะ เก่าๆนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าไอ้ที่ดำๆเนี่ยไม่ใช่รัก แต่ว่าเป็นขี้ยุง จริงหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ พี่ๆท่านไหนแนะนำได้นะ อันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกมาแบบนี้นะคะ ส่วนตัวดูไม่เป็น นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ เก่าๆเลยนะคะ <coughs> 500 บาทรวมส่งนะคะ หลวงพ่อทบ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะเก่าๆ มีตะกรุดอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ปั๊มยันนะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ แบบนี้นะ เอ้ยไม่ใช่เนื้อดินค่ะ ขออภัยเป็นพระเนื้อผงค่ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาพระสมเด็จค่ะ มีอยู่องค์เดียวนะ คลิปนี้ มีอยู่องค์เดียว วันนี้ได้มาน้อยค่ะ วันนี้ได้มาน้อย พอดีว่าพาลูกไปโรงพยาบาลมานะคะ ไม่ค่อยมีเวลาดูเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นมาก่อนนะคะ คลิปนี้น้อยนิดนึงนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สมเด็จ 500 บาทรวมส่งค่ะ หรือสายด่วนโทรเข้ามาได้นะคะ อันนี้หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ เป็นแบบนี้เลย เนื้ออะไรไม่ทราบนะคะ เก่าๆนะ ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะคะ เนื้อเหรียญ หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ ในงานวางศิลาฤกษ์นะคะ โรงเรียนจังหวัดนครนายกนะ อันนี้ไม่รู้จักค่ะ หนูไม่รู้จักชื่ออะไรไม่ทราบ เจ้าของเดิมไม่ได้บอกไว้นะคะ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไร นี่ค่ะ สวยๆเลยนะ 500 บาทรวมส่งค่ะ 500 บาทรวมส่ง ต่อมา พระคงค่ะ พระคง นี่นะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ ตระกูลลำพูนค่ะ สวย ดูใบโพนะคะ รายละเอียดชัดเจนเลย เรียบร้อยมากนะคะ เก่าๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะ เม็ดแร่สวยงามนะ นี่ค่ะ รอบองค์ ดูแล้วสบายตาอยู่นะองค์นี้ เนี่ยนะคะ พระคง 500 บาทรวมส่งค่ะ ต่อมานางพญานะคะ นางพญา พิมพ์สังคตินะคะ นางพญาพิมพ์สังคติ เก่าๆเลยค่ะ นี่ ดูคราบเก่าจริงๆเลย เห็นไหม สวยๆเลยนะคะ อันนี้ตัดตอกดีมากนะ นี่ค่ะ ขอบดีมาก อันนี้ก้นนะคะ เก่ามาก คือคราบเขาดีมากเลยค่ะ เห็นไหม สวยนะคะ องค์นี้นะคะ เกือบสมบูรณ์ค่ะ เกือบสมบูรณ์ เพราะว่าเป็นสภาพใช้งานมา เกือบสมบูรณ์เลยนะคะ 500 บาทรวมส่งค่ะ 500 บาทรวมส่ง ต่อมาราคา 500 บาทนะคะ เหรียญสุดท้ายในราคา 500 บาท นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ 500 บาทรวมส่ง พระทุกองค์น้องรวมส่งหมดทุกองค์นะคะ อันนี้เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ราคา 500 บาทรวมส่งนะคะ ขอบค่ะ ขอบเป็นแบบนี้นะ ขอบสวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ นะ ชมแอดไลน์เข้ามาชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะได้ถ่ายรูปส่งให้ชมนะคะ 500 บาทรวมส่งค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะ จบที่ราคา 500 แล้วนะคะ ต่อมา ไม่มีโปรกับเขาหรอกนะ ได้มาถูกก็แบ่งปันไปให้ถูกเลยเนาะ อันนี้องค์ละ 1,500 ไปเลย องค์ละ 1,500 เป็นเลี่ยมเงินค่ะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินแท้นะคะ อันนี้เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินเลี่ยมเงินนะคะ อันเขาเลี่ยมแล้วเขาเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ในเขาเรียกอะไรอะในกล่องแดงๆอะนะ อันนี้เขาเลี่ยมแล้วก็ใส่กล่องแดงๆไว้อะนะคะ บ้านนี้นะ เขาเก็บสภาพดีมากเลยทุกองค์เลยนะคะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงิน อันนี้เหรียญนะคะ เหรียญเก่าๆเลยนะคะนี่นะคะ เป็นกระไหล่ทองเก่าๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อร.5นะคะ หลวงพ่อร.5พ่อหลวงบร.5นะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวน้องเองน้องก็นับถือนะ ท่านร.5นะคะ ขอพรท่านประจำเลยนะคะ นี่ค่ะ 1,500 บาทรวมส่ง 1,500 บาทรวมส่งนะ ราคานี้บอกเลยหายากนะ ราคานี้บอกได้เลยหายากนะคะ <coughs> ต่อมา เหรียญแม่ชีบุญเรือนค่ะ เหรียญแม่ชีบุญเรือนเลี่ยมเงินนะคะ เงินแท้นะคะพี่เงินแท้ นี่ค่ะ เหรียญเก่าสภาพดี นี่ค่ะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินเก่าๆเหรียญก็เก่า เลี่ยมเงินนี่เขาเพิ่งไปเลี่ยมมาค่ะ เลี่ยมแล้วก็เก็บ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเขาเลี่ยมไว้ เขาชอบเลี่ยมนะคะ เขาเลี่ยมมาแล้วเขาก็เลี่ยมเก็บนะคะ เอามาเก็บไว้ นี่ค่ะ เหรียญแม่ชีบุญเรือนเก่าๆเลยนะคะ 1,500 บาทรวมส่งค่ะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ ต่อมา เหรียญเนื้ออะไรไม่ทราบ แต่เป็นหน้ากากทองนะ เนื้ออะไรไม่ทราบ แต่เป็นหน้ากากทอง หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ เนี่ยเจ้าของเดิมอ่ะ เราเองเราก็ไม่ค่อยรู้ไง เจ้าของเดิมเขาก็ไม่ค่อยได้บอกอ่ะ หรือว่าวันนี้น้องรีบหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นเหรียญหน้ากากทองนะคะ มีอยู่เหรียญเดียวเลย องค์นี้นะ ราคานี้ไม่ได้แล้วนะ จริงๆ นี่ค่ะ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบ นี่นะคะ แล้วเขาก็ไปเลี่ยมเงินเหมือนกัน หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะคะเนี่ย เป็นเหรียญหน้ากากทองนะ เนื้ออะไร เนื้อเหรียญไม่รู้เหมือนกัน แต่เป็นเลี่ยมเงินนะ เลี่ยมเงิน สวยๆเลยค่ะ 1,500 บาทนะ 1,500 บาทรวมส่งค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าหลวงปู่จันทร์หรือเปล่า ไม่ทราบนะคะ ไม่แน่ใจนะ แต่เป็นเลี่ยมเงินลงยา เงินแท้ค่ะ เงินแท้นะ เลี่ยมเงินลงยา แบบนี้นะคะ ก็เก่า นี่นะคะ แก่ทองนะคะ แก่ทอง นี่นะคะ ตามนี้เลยนะ มาเลี่ยมแบบนี้ก็ไปแบบนี้ ไม่ขายแยกนะคะ นะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะ เลี่ยมเงินลงยาค่ะ เลี่ยมเงินลงยา 1,500 บาทรวมส่งค่ะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ อ่ะ จบละ EP นี้ EP ที่ 53 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew แอดนำหน้าแบบนี้เลยนะ จะได้เห็นจะได้ชมพระก่อนใครเลย เพราะว่าน้องจะส่งลิงก์มาทางนี้นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ 0834374753 สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งลูกค้าเก่าแล้วลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ ส่วน EP หน้าเนี่ย เดี๋ยวน้องจะพยายามหาให้ได้เยอะกว่านี้นะคะ พอดีว่า EP นี้อุบัติเหตุนิดหน่อยเนาะ ไป วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ